และเข้าใจในเนื้อวิชาความรู้และศาสตร์ต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง กว้างขวาง มีทัศนะที่กว้างไกล ลึกซึ้ง การงานและอาชีพ เนื่องจากเป็นผู้รอบรู้และสนใจในการศึกษาหาความรู้ในด้านต่างๆ มากมาย ทำให้มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด และมากไปด้วยประสบการณ์ ดังนั้น อาชีพที่เหมาะสมจึงควรเกี่ยวข้องกับการศึกษาค้นคว้า การทดลอง งานทางด้านวิชาการ ศิลปะ และวิชาชีพต่างๆ เช่น ครูบาอาจารย์ นักวิชาการ แพทย์ ผู้พิพากษา นักกฎหมาย ที่ปรึกษา นักเศรษฐศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ งานศิลปะแขนงต่างๆ เช่น จิตรกร ช่างปั้น ช่างสิบหมู่ ครูดนตรี และนาฏศิลป์ และยังหมายรวมถึง นักปราชญ์ ราชบัณฑิต นักบวช นักโหราศาสตร์ แพทย์แผนไทย และแผนปัจจุบัน เป็นต้น การเงิน แหล่งที่มาของเงินส่วนใหญ่ได้มาจากวิชาชีพ และการใช้ความรู้ความสามารถของตนเป็นหลัก จะได้เงินเดือนตามระบบที่เป็นลำดับขั้นบันได นับจากขั้นเริ่มต้นจนถึงขั้นสูงสุด จึงมีรายได้ที่แน่นอน สม่ำเสมอ ไม่ค่อยมีโชคลาภด้านอื่น ๆ ยกเว้นการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจการเกษตร รวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษา หรือมีความเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ ก็สามารถสร้างรายได้ที่ดีอีกทางหนึ่ง แต่ควรให้ความสำคัญกับการจัดการด้านการเงินให้เป็นระบบ เพื่ออนาคตในบั้นปลายชีวิตที่สุขสบายและมั่นคง เมื่อก้าวเข้าวัยกลางคน จุดเปลี่ยนแห่งโชคชะตา นี่คือเวลาที่บุญวาสนาและความขยันที่สะสมมา จะเปิดประตูใหญ่ให้คุณก้าวสู่ความมั่งคั่ง ดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดี จะพุ่งแรง ได้งานใหญ่ ธุรกิจเจริญก้าวหน้า หรือได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ที่มีบารมี โชคลาภจะทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง